สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางด้านแต่นั้นได้โดนข้อหา เปลี่ยนแปลงสภาพศพ โดยมีใครทำอะไรบ้าง ซึ่งทางคุณอัจฉริยะ ตอนนี้นั้นได้เป็นที่ปรึกษา ในคดีให้กับแม่น้องชมพู่ คุณอัจฉริยะได้ออกมาฟันธงเป็นคนแรกที่บอกว่า เป็นเทวดากับนางฟ้า ตกเป็นผู้ต้องหา วันที่คุณอัจฉริยะได้บอกว่า หลักฐานชัดเจนที่ตำรวจได้แจ้งข้อหากับนางแตน ซึ่งเส้นผมไม่มีรากจำนวน3เส้น ที่ตกอยู่บนกางเกงของน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟ ซึ่งเป็นหน้าที่ของแตน ต้องไปตอบให้ได้ว่า ทำไมต้องไปตกอยู่บนภูเหล็กไฟ และทำไมเส้นผมของตนเองไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้อย่างไร แล้วเคยบอกมาตลอดว่าไม่เคยขึ้นเขา ไม่เคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟ พอเอาเส้นผม ที่มีเทคนิคพิเศษ แบบแสงซินโคตอน ไปตรวจซึ่งก็ได้ข้อมูล ในการสอบปากคำมาประมวล จึงเชื่อได้ว่าแตนรู้เห็น และอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ซึ่งแต่นั้นก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแล้ว หลังจากนี้ต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณอัจฉริยะยังได้บอกว่า คดีนี้เจ้าพนักงานอัยการ ที่ทำงานเป็นองค์คณะ ต้องเชื่อมั่นในหลักฐานมิอย่างนั้น ก็คงไม่ได้มีคำสั่ง แจ้งให้กับพนักงานสอบสวน ให้แจ้งข้อหาให้กับเมียนายชัยพล เพิ่ม คดีนี้เชื่อว่ามีหลักฐาน ทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุด ในการไขคดี แล้วที่มีคนถามว่าเป็นไปได้ไหม การมีการที่หากน้องชมพู่นั้น ได้ไปเล่นกับแตนผมถามกลับว่า ในวันที่เกิดเหตุในตอนเช้า ไม่มีใครเจอน้องชมพู่ แต่ต่อมาหลังจากที่มีการรวบรวมพยานหลักฐาน ก็ปรากฏว่ามีข้อมูลสำคัญ ว่ามีคนยอมรับ ว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้ต้องหา นั้นเอาไป มีบุคคลยอมรับแล้ว ผมเชื่อว่าการที่พนักงานอัยการ สั่งให้พนักงานสอบสวน มาแจ้งข้อหาผมเชื่อว่า เขามีการประชุมกันดีแล้ว และก็ตรวจพยานหลักฐานจนครบถ้วน สมบูรณ์แล้วจึงสั่งมาแจ้งข้อหา คดีนี้ทั้งฝั่งเขาและฝั่งเรา ก็มีทั้งทีมทนายฝั่งเขา และทีมทนายฝั่งเรา ก็สู้กันทางนิติวิทยาศาสตร์ ส่วนพยานบุคคลที่จะเอามาพูด ก็แค่เป็นองค์ประกอบ ให้มันนั้นสอดรับกับผล นิติวิทยาศาสตร์ แค่นั้นเอง เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ไลฟ์สดกันต่อไปเถอะ ดูพฤติกรรมกันไป ทั้งผู้ต้องหา ทั้งคนใกล้ชิด ญาติโกโหติกา หายอดไลค์ยอดวิวกันไป คำพูดที่ไร้ หรืออยู่ในคลิป สามารถนำมาตั้งข้อหา นำมาประกอบสำนวนคดี หรือใช้ในชั้นศาลได้ พูดมากๆพูดเยอะๆเดี๋ยวก็อกแตกตายเองฮ่าฮ่าฮ่า ป้าโดนตั้งข้อหา จู่ๆก็กังวล กลัวลูกจะโดนข้อหาด้วย อะไรของป้าครับ ป้าพูดอะไร มันมีอะไร ป้าพูดขึ้นมาทำไม ลูกป้าไม่ได้ทำผิดอะไร แล้วจะกลัวทำไม ยิ่งถ้าหากเราและครอบครัวไม่ได้ทำ ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวผม ผมนี่ดิ้นดิ้นสู้ตั้งแต่ยังไม่มีการตั้งข้อหาแล้ว และ ยิ่งเป็นลูกหลานตาย ผมก็ยิ่งจะช่วย เจ้าหน้าที่หาคนผิดมาลงโทษให้ได้ไม่รอให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้หรอก ลูกหลานตายทั้งคน ไม่มีดิ้นรนกันเลย ก้อนถ่านไฟแดงๆร้อนๆ กำลัง ลงตักใคร มีใครบ้างที่จะไม่ปัดทิ้ง อ้างแต่ว่าบอกเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ถ้าผมรู้ว่าใครทำและหลักฐานชัดเจน ผมไม่ปล่อยให้คดีนานขนาดนี้หรอก หาก กฎหมายมันช้า ต้องเจอคนหมาหมาแบบผม ฟัดให้แหลก ตาต่อตาฟันต่อฟัน ผมกัดไม่เลี้ยง ยิ่งมีพยานหลักฐานชัดเจน แล้วล่ะก็ จะไม่ใช่ มาบ้วนน้ำลาย แบบนี้หรอกครับ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ถ้าตอนนี้ ในเมื่อรอกันมา นานขนาดนี้ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมละกันนะครับ ที่ผมกล่าวผมแค่สงสารน้องชมพู่ นึกถึงหน้าน้องชมพู่ นึกถึงสภาพศพ มีแต่เสียงพี่สดิ้ง ที่ตะโกนเรียกหาน้อง แว่วมาในหูตลอด ชมพู่เอ๋ยทำไมชีวิตหนูทำไมอาภัพขนาดนี้ ชมพู่หนูอยู่ไหน เมื่อไหร่ คนที่ทำหนู จะตายห่าสักที ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เท่าที่เห็นเห็นนะ มันก็เหมือนคนตายทั้งเป็นแล้ว อาการมันบอก แววตามันฟ้อง ได้อย่างชัดเจน ถ้านายคงบอกให้นิ่ง แต่ไฟมันลามตูดละครับ ถ่านร้อนๆมันตกบนหน้าขา ไม่ปัดทิ้ง คงจะนิ่งไม่ไหวแล้ว นิ่งต่อไป มันปวดแสบปวดร้อน อกจะแตกตายเสียก่อน หากญาติพี่น้อง ไม่เข้าดูแล ป่านนี้คงขับรถดิ่งเหว หรือผูกคอตายห่ากันไปแล้วสินะครับ มันบีบหัวใจสุดๆฮ่าฮ่าฮ่า ใกล้แล้วครับ สักวัน เวรกรรมก็จะตามพวกมัน เร็วๆนี้ครับ คอยดูสิครับ